นายประยงดอกลำไยประธานคณะกรรมการประสานงานองค์กรพัฒนาเอกชนพร้อมด้วย 168 องค์กรภาคประชาชนกว่า 200 คนวันนี้นัดกันแต่งชุดสีดำนะคะไปชุมนุมกันที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารพร้อมกับอ่านแถลงการเรียกร้องให้สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือว่าสนช.ยุติการพิจารณาร่างกฎหมายและตรากฎหมายใหม่ทุกฉบับ แล้วก็มอบหน้าที่นี้ให้กับสภาผู้แทนราษฎรที่จะมาจากการเลือกตั้งเป็นผู้ดำเนินการแทน เนื่องจากมองว่าตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้วจนถึงขณะนี้สนช.พิจารณาผ่านกฎหมายมากกว่า 100 ฉบับอย่างรีบเร่งค่ะ ขณะที่กฎหมายบางฉบับก็ไม่มีความจำเป็นเร่งด่วนด้วย ซึ่งการกระทำดังกล่าวของสนช.ทำให้กฎหมายที่ออกมาขาดความรอบคอบแล้วก็ไม่ได้รับฟังความคิดเห็นอย่างรอบด้าน อาทิร่างพระราชบัญญัติข้าวที่สนช.เพิ่งจะถอนร่างออกไปเมื่อวานนี้ ขณะเดียวกันก็เรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีค่ะชะลอการนำร่างพระราชบัญญัติที่ผ่านการพิจารณาของสนช.นับตั้งแต่วันที่มีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งสสขึ้นทูลเกล้าหรือว่าเมื่อวันที่ 23 มกราคมที่ผ่านมา จะได้ให้รัฐบาลชุดใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งเป็นผู้ทำหน้าที่นี้ต่อไป ขณะเดียวกันพวกเขาก็เรียกร้องนะคะให้สนช.แสดงความรับผิดชอบด้วยการลาออกภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะคะ อย่างไรก็ตามการชุมนุมในครั้งนี้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลความเรียบร้อยเช่นเดียวกันกับที่หน้าอาคารรัฐสภาด้วยค่ะ